รู้หรือไม่เคี้ยวหมากฝรั่งหนึ่งชิ้น เท่ากับได้กลืนไมโครพลาสติกมากถึง สามพัน ชิ้น หมากฝรั่งน่าจะเป็นขนมเคี้ยวที่หลายคนชื่นชอบ เนื่องด้วยเวลาเคี้ยวจะมีรสชาติอร่อย และมีกลิ่นหอม แถมบางยี่ห้อก็มีสรรพคุณช่วยทำความสะอาดช่องปากด้วย แต่รู้หรือไม่ว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งเท่ากับได้ลิ้มลองไมโครพลาสติก ซันเจโมฮันตี ศาสตราจารย์ด้านวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิส ผู้ทำการศึกษาเกี่ยวกับไมโครพลาสติกจากหมากฝรั่งที่ปนเปื้อนในน้ำลายของมนุษย์ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าหมากฝรั่งเป็นของกินชนิดเดียวที่ใช้พลาสติกโพลิเมอร์เป็นส่วนผสมต่างกับอาหารชนิดอื่นที่ปนเปื้อนไมโครพลาสติกจากการแปรรูปและใส่บรรจุภัณฑ์และผู้คนไม่รู้ว่าหมากฝรั่งมีพลาสติกเป็นส่วนประกอบสำหรับการศึกษานี้จะใช้หมากฝรั่งทั้งแบบสังเคราะห์และแบบมีส่วนผสมธรรมชาติอย่างละห้ายี่ห้อที่หาซื้อได้ง่ายที่สุดในท้องตลาดซึ่งนักวิจัยเป็นผู้ทำการทดลองด้วยตัวเองโดยบ้วนปากและเก็บตัวอย่างน้ำลายก่อนเคี้ยวหมากฝรั่งจากนั้นก็เคี้ยวหมากฝรั่งเป็นเวลาสี่นาทีโดยจะเก็บตัวอย่างน้ำลายทุกๆสามสิบวินาทีเมื่อผลการทดสอบออกมาแล้วปรากฏว่าหมากฝรั่งหนึ่งกรัมจะปล่อยไมโครพลาสติกออกมาได้มากสุดหกร้อยชิ้นซึ่งหมากฝรั่งส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักราว สองถึงหก กรัมต่อชิ้นนั่นก็หมายความว่าอาจปล่อยไมโครพลาสติกออกมามากถึง สามพัน ชิ้นและที่สำคัญหมากฝรั่งแบบสังเคราะห์และแบบธรรมชาติปล่อยไมโครพลาสติกในปริมาณใกล้เคียงกันนอกจากนี้นักวิจัยยังได้ทดลองเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นเวลานาน ยี่สิบ นาทีซึ่งก็พบว่าไมโครพลาสติกส่วนใหญ่แตกตัวออกมาตั้งแต่การเคี้ยว สอง นาทีแรกและเมื่อผ่านไป แปด นาทีก็แตกตัวออกมากว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นักวิจัยจึงแนะนำว่าหากยังเลือกเคี้ยวหมากฝรั่งไม่ได้แต่ก็หวั่นเกรงไมโครพลาสติกด้วยก็ให้เคี้ยวหมากฝรั่งหนึ่งชิ้นให้นานขึ้นดีกว่าเคี้ยวชิ้นใหม่ทางสมาคมผู้ผลิตขนมแห่งชาติได้ออกมาตอบโต้ว่าหมากฝรั่งมีความปลอดภัยสำหรับการรับประทานมาเป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วและความปลอดภัยของอาหารเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับบริษัทผลิตขนมของสหรัฐและบริษัทสมาชิกใช้เฉพาะส่วนผสมที่ได้รับอนุญาตจาก เอฟ ดี เอ เท่านั้นในขณะที่ดอกเตอร์เดวิดโจนอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์ชีวภาพมหาวิทยาลัยพอร์ตสมัธและผู้ก่อตั้ง Just One Ocean ระบุว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไมโครพลาสติกจะถูกปล่อยออกมาจากหมากฝรั่งการทำให้พลาสติกได้รับความร้อนแรงเสียดทานแสงแดดหรือการเคี้ยวอย่างแรงไมโครพลาสติกก็จะถูกปล่อยออกมาอีกทั้งปกติเราสูดดมกินและดื่มอนุภาคพลาสติกประมาณ สองแสนห้าหมื่น ชิ้นต่อปีอยู่แล้ว